เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ Kazan ถูกจัดให้อยู่ชั้นเรือยาเซนคลาสใช้รหัส เค ห้าหกหนึ่ง ยักษ์ใหญ่ใต้น้ำแห่งแดนหมีขาว เป็นเรือลำที่สองของโครงการชั้นยาเซนตั้งชื่อตามเมือง Kazan เรือดำน้ำลำนี้ประจำการร่วมกับกองทัพเรือทางตอนเหนือของรัสเซีย มีการวางแบบแปลนและสร้างขึ้นในปี สองพันเก้า เริ่มเปิดตัวต่อสายตาชนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มเข้าประจำการกองทัพเรือทางตอนเหนืออย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทเซเวโรสวินของรัสเซีย มีระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตัน ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เจนสี่ซึ่งเป็นเจนล่าสุดของโลก มีขีดความสามารถในการดำน้ำต่อเนื่องได้ยาวนานถึง เก้าสิบ วัน